<laughs> เดี๋ยวดูลูกค้ากันลูกค้ามีคนเข้ามาเปล่า
ลูกค้ากดเข้าแล้วก็กดออก
ลูกค้ากดเข้าหรือกดหนี
ไม่ผิดร้านว่ะ
มุก
ขำพี่ตรงข้ามร้านมองเนี่ยแหละ
ไม่เป็นไรหรอก
อายพี่ตรง
มุกเถิบมา
อายพี่ตรงข้ามร้านจังเลยอะ
อ้าวแพทเถิบเข้ามา
ต้องนั่งฝั่งไหนนะนั่งฝั่งนี้เหรอ
เนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว สวัสดีค่ะ พี่เห็นไงเพลงได้ยินหรือเปล่าได้ยินเพลงเปล่า
เปล่า วันนี้เราจะมาโชว์ คริสต์มาสของเรานะฮะ
ให้มันเข้ากับครีม
ธีมคริสต์มาสเดี๋ยวรอลูกค้าเข้าสัก800 คนก่อนนะคะ
จะมาไหมล่ะวันนี้
พี่ใครได้ยินเสียงเพลงบ้าง
เอ้า
ดังมากเลยนะ
เราตัดไมค์ไม่ใช่เหรอ
มันได้ยินเสียงเพลงปะมัน
มันได้ยินไหม
มีเสียงเพลงปะพี่เจน ลองไปฟังตรงเนียนหมูกระทะดิ
ไม่
ตัดเลย พี่ตัดพี่ลองดู ได้ยินใช่ไหมเออเห็นไหม
แล้วเห็นมุกเต้นไหม
บ้าไม่เห็นฉันอยู่ในเฟรม
มาเลยตัด
ฉันหลุดเฟรมแล้ว
ใช่ป่ะเพลงอ่ะ
ใครยังไม่มีเสื้อผ้าใส่ไปคริสต์มาสนะจ๊ะ
อยากจะทำ เอาดึง
ว้าว
Merry Christmas
ช่วงนี้
ความอลังให้เข้ากับธีม
เธอดู
โอ๊ย มุกกี้เธอสวยจังเลยอ่ะมุกกี้
ใช่ก็เพราะว่าเรา
วิน่ารัก
น่า วิ ตัวเนี้ยเราบอกว่าเราอะไรนะเราจัดโปร
โป
จาก สวัสดีค่ะทุกคน
อุ้ยมันน่ารักมากเลยหยิบตัวไหนก็เดี๋ยว็
เร วๆคริสต์มาส
มุกต้องเถิบเข้ามาอีกนิดนึง
มา
น้องจ๋าเดี๋ยวโอนตังให้แล้วช่วยเลือกสีดำเยอะหน่อยนะจ๊ะ
ระวังนะคะ
เอาลูกรีวิวให้
อ้าวโหลูกค้าเข้ามาเต็มเลย
เห็นไหมคะ
สวัสดีค่ะ
โปนะ
6,000 บาทเธอ
โอ้ย
สีแบบเธอดูดิดูความสดดิ
วิตัวนี้น่ารักดูดิ
ใช่
เธอทั้งหลาย
อุ๊ยแก
อุ้ย
ความสดใสอุ้ยอยากกินไอ้นี่เลยอ่ะ
เลปะ
อยากกินเลยอ่ะ
เอออุ้ย
ไม่มันชื่อฟิงเกิลฟิงเกิล
ซิงเกิล ก็อยากกินเลย
พี่ มีเสียงสวัสดีค่ะได้ยินเสียงไหมพี่จ๋าได้ยินเสียงกดเลขหนึ่งให้ใครหน่อยนะคะ
เฮ้ยฉันเห็นในไอจีค่ะ
ขายดีอุ้ยคือใหม่
ได้ยินเสียงไหมคุณพี่ test หน่อยเมื่อกี้ใครทำไมหล่นกระจุยเลยอ่ะ ไม่รู้ได้ยินเสียงเปล่า
วิ
คือใหม่และแบบ คือล็อตใหม่แล้วคือสีคือสดอุ้ยเธอ H&M
คือใครได้ยินเสียงนะคะกดเลขหนึ่งให้หน่อยนะคะใครขอ
อุ้ยน่ารักว่ะ
test เสียงหน่อยนะสวัสดีพี่ทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
คือใส่น่ารักไหม
นี่วันนี้นะคะใครมาจัดโปรให้ ไหมพรมคริสต์มาสแต่บอกก่อนป้ายเนี้ยที่โปรให้อ่ะเพราะว่ามันจะปนของเด็กน้อยบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ผ้าสะอาดนะคะพี่อาเธออู้นี่ไงค่ะ
อุ้ยแต่ป้ายห้อยแบบ ยังไม่ได้ใส่
อยากได้เนี่ยอะไรมีอีกตัวหนึ่งปะเก้าอี้อ่ะ
น่ารักนะเนี่ยตัวเนี้ยเป็นกะ
อุ้ยเธอน่ารักไม่ไหวป้ายังอยู่เลยค่ะทุกคน
ใครรับรีวิวส่งฟรีด้วยนะโปรโมชั่นเหลือ 6,000 บาทนะคะ
อุ้ย
ส่งฟรีให้ด้วย
ดูดิ
ค่ะเข้ามาดูกวางเรนเดียร์อย่างเรา เราต้องหาเสื้อใส่แพตตี้
ตืดตืดตืด
ใครไลฟ์สดขายอ่ะคุณพี่ช่วงนี้จัดได้เลยนี่มันจะติดของเด็กบ้างนิดหน่อยแต่ของเด็กแพงนะของเด็กขายอยู่ 8,000 เลยนะ
พี่เจบินนี้กี่บาทอ่ะ
จะบอกว่าคริสต์มาสสีสดแล้วก็ใหม่มาก
อุ้ยยูนิคอร์น
ใช่ใช่
ยูนิคอร์นเธอดูสิ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักนี้ก็น่ารัก
อุ้ยเธอใส่ดิแพท
เนี่ยผักก็น่ารัก
เป็นแจ็คเก็ตอ่ะแต่ฉันชอบตัวเมื่อกี้
ที่ฉันใส่เหรอ
เดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนในห้องน้ำก่อนนะเดท
โอ้
ไม่ใช่
อ๋อหยอกหยอก
โอ้นี่ไง
ใครหางานคริสต์มาสนะ
เป็นเดรส
ใครที่รออยู่บอกเลย เรื่องความสะอาดไม่ต้องลุ้นเพราะว่าผ้าค่อนข้างสะอาดนะคะ
H&M
ใครรับรีวิวส่งฟรีเลยจ้
อุ้ยอันนี้ยัง
อุ๊ยอ๋อนี่มีไฟไง
าเฮ้ยเธอมีไฟหรือเปล่า
เปิดไฟเธอ
สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อย
อุ้ย
เดี๋ยวซ่อนก่อน ใช้งานได้จริงนะไฟยังติดอยู่
ไฟติดแล้วนี่เห็นปะ
สวยไหมคุณพี่
คือถ่านยังไม่หมดอะคิดดูเอาละกันใหม่ไม่ใหม่นะคะของเพิ่งลงจาก เรือสดๆร้อนๆ
เดี๋ยวหาก่อน
อันนี้สนุก
หาเธอหาอะไรมาใส่ดีอะ เฮ้ยเราต้องใส่ธีมคริสต์มาสด้วยมันจะได้เข้ากับเสื้อนี่ไงแพทเธอยังไม่ได้หรอ มุกเขาได้แล้วนะ
นี่ไง
โอ้ฉันใส่ฉันใส่
เดี๋ยวโชว์กัน
อ่ะ
เมื่อกี้ฉันเห็นว่ามันมีกั๊กอีกนะใช่ไหม
น่ารักมากเลยอ่ะคุณพี่เดี๋ยวจะใส่ให้มันเข้ากับธีม
อุ้ยแล้วมันใหม่มากเลยอ่ะ ใครรับกระสอบรีวิวส่งฟรี
ส่งฟรีนะจ๊ะรีวิวสีสดแบบนี้แหละพี่อ่ะใช้แอปนิดหน่อย
<laughs> เพราะไม่ใช้มันไม่รอด
ไม่ใช่คือหนูแบบ
เพราะว่าแสงมันกระทบ
อันนี้คืออะไร
อะไรอ่ะ
ภูเซนต้า
ซานต้ามีพุงแพทไม่ต้อง
<laughs> เหมาะกับเธอ
แต่แพทผอมลงนะ
ใช่แพทลดน้ำหนักอยู่ไงเธอ
เธอ4 กิโลนะจ๊ะ
ว้าย น่ารักไหมคุณพี่ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะตอนนี้เรากำลังหาเสื้อคริสต์มาสใส่กัน
ที่ปุ๋ยงานถักงานทออะไรแบบน่ารักมากเลย
หาเงินจ่ายค่านางรำก่อนพี่
ไหมพรมคริสต์มาส
รำ อ้าวแพตตี้เธอก็เอาสี
นี่ไงเซนต้าเนี่ยตัวนี้น่ารัก
เธอใส่แล้วเธอจะใส่นะหนาวร้อนนะ
ใช่ไง
อันนี้ป่ะอันนี้ก็เป็นกั๊กนะ
มันก็เด็กไปมันก็เด็กไป
อุ้ยเธอมิกกี้เมาส์
อุ้ยน่ารักเนาะ
ดิสนีย์สวยมาก
น่ารักจริงว่ะ
แยกยัง
ขายได้อยู่แล้วลูกค้าคริสต์มาสอ่ะ
โว้
ตัวนี้ก็น่ารักนะจริงบางคนเขาก็ไม่ได้ชอบความแบบ
ว
มันได้หมดอ่ะ
ใช
ปาก
่
ความอารุงอารังนี่งานถักทอเธอตัวนี้แต่ฉันกลับ
โอ้โห
อุ้ยตัวเนี้ย
ด้านก่อน
พอเต็มตื่นหลับเต็มผืน
โอ้โห ด้วยชุดเครื่องนอน
โตโต มีเป็นแบบคลุมก็มีแบบสวมเป็นสเวตก็มี
มี ตัวเนี้ยทำราคาได้อ่ะ
ตัวเนี้ยน่ารัก
ถูทอแบบเต็มตัวเต็มตาเลย นะ
ปีนิวเยีย อุ้ย Star Wars จ้า อุ้ยสีฟ้าพาสเทลตัวนี้สวย
เออน่ารักเนาะ
สวยไม่ไหวอะ หาชุดกันหรือยังปีใหม่อ่ะใครไม่ใส่ชุดคริสต์มาสไม่ให้จับฉลากนะเว้ย ปีเศรษฐกิจไม่ดีอยู่ด้วย
ป้ายห้อยนะเนี่ย อุ้ยตัวนี้น่ารักว่ะ
หล่อเลยจ้ะ
ไม่เห็นแต่เนี่ยเหมือนมีอย่างนี้ตัวนึงป่ะ
H&M มีนะ
มันมีแล้วเนาะเมื่อกี้
น่ารักมากเลย
แพทบอกเห็นคลิปรถถังก็ ขนลุกละ
ใครรับได้ทุกตัวอุ้ยนี่ Pull and Bear ป่ะ
พูแอนแบร์เออ
เออ
โหแต่ถ้ามันเห่าขนาดเนี้ยกลัวจริงๆนะฉันก็คงไม่ กล้าเข้าใกล้อ่ะเธอถ้าฉันไปใกล้ๆมันอ่ะ
Pull and Bear
ตัวใครตัวมันหมด
จริงๆมันเป็นหมาที่น่ารักนะรถถังอ่ะใช่
หรอ แต่แยกเขี้ยวมากเลยนะ
อยากยิ้มอ่ะยิ้ม
ยิ้มออก
ยิ้มยิ้ม
สยะยิ้ม
ใช่
ไปแยก
ยิ้มยิ้ม
แน่ใจนะว่าจะไม่หลุดพี่อะไรอย่างเงี้ย
ใครรับรีบรับเลยคุณพี่คุณพี่ก็ดูกันนะคุณพี่คุยกับหนูก็ได้หนูอ่านคอมเมนต์อยู่
ดูของแปลก
หุยเธอดูดิ
อุ้ยดูซาร่าตัวนี้น่ารัก
อุ้ยนี่ไงแพทฉันให้เธอละ
เออน่ารัก
6,000อุ้ยตัวนี้สวยมาก
6,000 โปรจาก
อันนี้ซาร่าน่ารักมากเลยอ่ะ
6,500 นะคุณพี่คุยได้เลย
อุ้ยตัวนี้ก็น่ารักเธอ
เนี่ยฉันบอกแล้วเห็นไหมว่าน่ารัก
อุ้ย
อุ้ยมันดูมีอะไรดีว่ะตัวเนี้ยแต่จักรแลจะเปียกแน่เลยถ้าใส่
อุ้ยตัวนี้คืออาลังนะเนี่ย
ขออนุญาต
ขออนุญาตเอา
หอกทอเดี๋ยวเอาไว้ให้แคป
ใส่นิดนึง
พัดลมเป่าจักแร้
ชอบความเสียง
เอ้ยน่ารักอะแพ
เฮ้ยดูดิ
ท เหมาะกับเธอโอ้โห
หักคอ จะเกินไปไหมฮะ
เขาเรียกงานอะไรอะ
เฮ้ยฟลามิงโก้
Storybook
จริงๆเขาก็น่าจะมีคนเล่นนะ
อุ้ยแพงแบบเนี้ยได้แพง
มีอย่างเงี้ยมีคนเล่น
มันเป็นงานทองานถักแล้วเป็นขุม
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกด
บราวนี่สเวตเตอร์
ทักทายกันหน่อย
หุย
ก็ยังมา
ฟลามิงโก้น่ารักมากๆเลยอ่ะ
แล้วใหม่ใหม่
มี
ถ้าหนูรูปไป
เธอสมมุติว่าเราใส่อย่างนี้แล้วก็ถ้าเดี๋ยวต่อไปมีคนใส่ซานต้ามารีวิว
ค่อยรู้ไง
เหนืองานเหนือกว่า
บัฟเหรอ
เออบัฟ
บัฟได้ก็บัฟไปละจ้าขี้เกียจ
ชอบเลยเหรอ
อุ้ย
อุ้ยตัวนี้แพงดูแพง
น่ารักเนาะ
เราใส่อย่างนี้แล้วเขาใส่ซานต้ามารีวิวกันเลย
ฉันก็เอาด้วย
เธอร้องเป็นปะ
ก็ร้องเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ
อุ้ย
ถูกไม่ถูกไม่รู้
เราไม่เลย
ร้องเป็นแต่ถูกไม่ถูก
ถูกไม่ถูกไม่รู้
ว่าอีกทีนึง
ใครเอากระสอบนี้ส่งฟรีไปเลยได้ทุกตัว
ได้ทุกตัวนะพี่มันติดของเด็กนิดหน่อยใครลดให้ 6,000 อุ้ยมีไฟอยู่เลยอ่ะแต่ของเด็กแพงนะบอกไว้ก่อน
ก็ใส่ได้ทั้งคุณแม่คุณลูก
เนี่ย
วิ
ในหมู่บ้านนะเขาจะมีจัดนิทรรศการ
ให้เธอทำแบบ
เนาะ
นี้แบบ
เธอก็นี่ไง
จัดนิทรรศการแบบว่าแต่งชุดคริสต์มาส
อุ้ยเธอพาสมากอ่ะ พาสเทลเหลือเกิน
อุ้ยดูดิ เธอมันน่ารักมากๆเลยอ่ะ
ดูตัวนี้น่ารักจริง
โอ้โหดูดิ ใครไปใส่
คนไหนคะ
กดแชร์หรือยังล่ะเพื่อนนุ่น อยู่ว่างๆก็ต้องกดแชร์ให้เพื่อนด้วย
คนไหนคะต้องระบุคนด้วยนะคะเพราะว่ามันมีหลายคนค่ะ
ค่ะ
พี่ใจยังห้อยอย่างนี้เลยอ่ะน้องหมู
เฮ้
เดี๋ยว
ย
เกิดมาเจออะไรอย่างนี้
หัวเราะจนเจ็บคอไปหมดนะวันเนี้ยตั้งแต่ลำเมื่อกี้ละ
อาจารย์จะบอกเลย
อยากให้คุณมุกลองใส่ให้ดูเพิ่มเติมค่ะ
อาจารย์
โอ้นี่ยังไม่ใส่อีกเหรอ
บอกว่าอะไร
ได้แล้วค่ะนี่ไงคะ
จ้างนางรำดีกว่า
คุณมุกไปใส่นี่เลยซานต้าค่ะ
ใส่อยู่ อันเนี้ยมันคืออะไรวะ Story Book คือแบบ
เพื่อนนุ่นกดแชร์ให้เราหรือยังล่ะ
แต่ว่ามันเป็นงานป้ายวินเทจ ป้ายที่เขาแบบใช่
เออเนาะน่ารักมากเลยอ่ะ
ดูดิเลนเดียว โอ้มารวยแค่รถขายนมมาก็กลัวแล้วว่ะโอ้แม่งงมากเลย
อู้ เจ้านี่มาละ
มาจมูกมา พินอคคิโอปะเนี่ย
ตึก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 
อย่าถือสารเวลาหนูแก่ละ
มีเยอะนะ ใครจะซื้อ
ใครซื้อเยอะทักมาเลย
เอาตัวนี้ไปดูแต่ตัวนี้สวยจริง
เอองานถักไงงานทองอะ
อันนี้จะเธอ มาเดี๋ยวถอดคืนลูกค้าก่อน เผื่อใครอยากจะได้นะคะ
โอ้ใส่แล้วมันกลับไอ้นี่ไปเลยอะ
แยกไว้
อยากได้เลยอะแป๊บนึงนะป้า
เฮ้ยตัวนี้น่ารักจริงว่ะมุก
ฮะ
เอาตัวไหนดีเธอ
อุ้ยงะเอา เดี๋ยวเอา
วางเลยให้ลูกค้าดู
ไป
ดูดิมันดูมีอะไรอ่ะ
กดแล้วอุ้ยเพื่อนน่ารัก
เพื่อนเห็นไหมเนี่ยว่าเพื่อนทำงานเนี่ยป้าไม่ค่อยว่างหรอก
กดแชร์แล้วเห็นไหม ต้องพูด ลูกค้าบอกที่ใส่อยู่อ่ะถอดด้วย
โอ้ยเดี๋ยวถอนให้นะพี่นะ
อุ้ยดูถักทอดิเธอ
ใจเย็นๆ
อันนี้ไว้ไหนเนี่ยสองตัวเนี้ย ฉันว่ามันเซ็ตเดียวกัน
เออ
เนาะ สีพาสเทลมากเลยเอาไว้ล่างสุดปะล่ะ อันนี้ก็สวยเนี่ย
วางต่อเลยอุ้ยมันเหมือนมีไฟนะเนี่ยถ้างั้นน่ะฟลามิงโก้ปะ
ใช่ฉันก็คิดว่ามัน
ฟลามิงโก้มันมีไฟด้วยเหรอ
ไม่เธอ
เออดิแต่ว่าไอตัวเปิดมันอยู่ไหน อุ้ยมีไฟนี่ไงเห็นปะ
เอาไว้
อุ้ยอันนี้
น่ารักมากเลยอ่ะคุณพี่สีแบบ คริสต์มาสพาสเทลอ่ะมีแค่สองตัวนี้แหละ ป้าย โอเค เนาะน่ารักมากเลยเนาะสีพาสเทลอ่ะ ใครรับรีวิวส่งฟรีนะจ๊ะโปรไปเลยจ้ะ 6,000 บาทจ้า